เออมันกินบ่อิ่มดอกซ้ำเนี่ยเออ
เออ
กินบ่อิ่มดอก เอาอีแม่พกมาหยังเนี่ย
เอากูเบิ่งในนิทานแล้ว
ว่า
แม่กินบ่ลูกกินบ่อิ่ม แม่เบิ่งแล้ว
บ่
มันสิฆ่ากู
เอา
กูพกมาไว้จะฆ่ามึงก่อน
เอาบ่
เออ
โอ้ยหิวข้าวเว้ย อีแม่คือน่ามาส่งข้าวเถอะวะ หิวข้าวเว้ยหิวข้าว กูหิวข้าว <laughs> หิว
มาแล้วมาแล้วแม่มาแล้วบักลา
อ่ะ
เอ้ย
มาแล้วบ่
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ ได้หยังมากินเนาะ
อ่ะ อ่ะได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ได้หยังมากินล่ะเอาคือว่ามีหยังเนี่ย
เอากินอาหารว่างก่อนบักลา
วาย อาหารว่างจิ
เออ
โอ้เบิ่ง กินอาหารว่างมาเลย
เออ
โอ้เข้ากันหน่อยๆนึง
ว้าย หน่อยจังไดแม่จงไว้ให้บักลาเด้นั่น
บ่
เออ
เออมันกินบ่อิ่มดอกซ้ำเนี่ยเออ
เออ
กินบ่อิ่มดอก เอาอีแม่พกมาหยังเนี่ย
เอากูเบิ่งในนิทานแล้ว
ว่า
แม่กินบ่ลูกกินบ่อิ่ม แม่เบิ่งแล้ว
บ่
มันสิฆ่ากู
เอา
กูพกมาไว้จะฆ่ามึงก่อน
เอาบ่เอาอีแม่เทกไหนเอาพกมาแล้วสิฆ่าแบบไหน
เออ
ฮะ
กูก็สิ
โอ้
สิแล้ว
สิฟาดเนี่ย
อ่า
บ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว จังว่าอีแม่ง้างเนี่ย
อ่า
ทำหลบมั่งสิแล้ว หลบมั่งสิแล้วอ้อมข้างหลังนี่
เออ
ศอกใส่ข้างหลังทีแล้วบ่ทันดอก
บ่ได้กินกูดอก
ไปหยัง
กูก็สิเตะแบงสิแล้ว
เอา โอ้สิลบออกจากศอกแล้วใช่ไหมเตะ
เออ เออ
ใส่เตะขาดีบ่
เออ
บ่ได้กินบ่ได้กิน จังว่าอีแม่ง้างถอยหลังนี่
เออ
ตั้มโขกหัวใส่สีตึงให้ก่อนแล้วเรียบร้อยหงายหลังลงพุ่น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 
ว้าย บ่ได้กินกูดอกกูก็หันไปทางหลังน่ะ
เอาบ่
อ่าหันไปจังเสีย
อ๋อได้จะได้ล่ะ
กูก็ค้อนใส่หัวมึงอีกแล้วเลือดสะออกกันแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวค้อนใส่หัว
อ่า
ยกจังไหนก่อนจังไหนก่อน
ยกสิแล้ว
บ่ได้บ่ได้แต่ว่าอีแม่ยกเนี่ยบ่ทันตำแล้ว ตำหมอบมาสิแล้วหมอบมาสิมุดมุดมาสิมุดมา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 สิ มุดมาสิก็ ใส่อ้อมข้างในข้างหลังคือเอา
บ่ได้กินกูดอกกูหลบ
หลบ
เออหลบคือเก่า
โอ้ยสัตว์สนาโลดสันยอมแพ้แล้วสนาโลดสนาโลด <laughs> พอเลยแล้ว
เป็นได
เป็นได มันเห็นเต็มตัวไหม เขาจะถอยอีกนิดนึง
ถอยอีก
พอละเห็นตรงไหนถึงไหน ได้ใช่ไหมพอ แล้วพยายามเดินไปตรงที่ไม่มีหนามอะไรที่ตัวเองถนัดอะ
หญ้าปักมัน
แต่มันต้องได้เดินมาอยู่แล้วเวลา ช่วงที่ว่าต่อสู้กันให้มันเห็นประมาณครึ่งนี้พอนะทั้งสองคนนะ ช่วงที่ลุงต่อสู้กับ ยายรวย อ่ะ โอ้หิวข้าวเว้ย อีแม่คือน่ามาส่งเข่าเถอะวะ หิวข้าวเว้ยหิวข้าว กูหิวข้าว <laughs> หิว
มาแล้วมาแล้วแม่มาแล้วบักลา
อ่ะ
เอ้ย
มาแล้วบ่
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ ได้ยังมากินเนาะ
อ่ะ อ่ะได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คัดตากล้องไม่มา
ย่างมาอ่ะ
มาให้มันเห็นพวกนี้ไงทีเนี้ย
อืม
นะ จะเริ่มต่อเลยนะ มันเห็นแบบไหน เห็นแค่ครึ่งตัวแล้วก็เห็นพวกเนี้ย
ครึ่งตัวเห็น
แม่ก็ถือลงมานี่ได้ให้มันเห็นกล้อง เริ่มเลย ได้ยังไม่กินล่ะเอาคือว่ามีอย่างเนี่ย
เอากินอาหารว่างก่อนบักลา
วาย อาหารว่างจี
เออ
โอ้บัง กินอาหารว่างมาเลย
เออ
โอ้เข่ากันหน่อยนึง
ว้าย หน่อยจังได แม่จงไว้ให้บักลาดินั่น
บ่
เออ
คัด กดถ่ายไว้เลยไม่ต้องกดวางก็ได้
เออกดแล้ว
ไปนาฬิกามันเดินยัง รูปมือด้วยนะ เริ่ม มันกินบ่อิ่มดอกซ้ำเนี่ย
เออ
กินบ่อิ่มดอก เอาอีแม่พกมาอย่างเนี่ย
เอากูเบิ่งในนิทานแล้ว
ว่า
แม่กินบ่ลูกกินบ่อิ่ม แม่เบิ่งแล้ว
บ่
มันสิฆ่ากู
เอา
กูพกมาไว้สิฆ่ามึงก่อน
เอาบ่
เออ
เอาอีแม่เทคไหนเอาพกมาแล้วสิฆ่าแบบไหน ฮะ
กูก็สิ
โอ้
สิแล้ว
สิฟาดเนี่ย บ่ได้แล้วบ่ได้แล้ว จังหวะอีแม่ง้างเนี่ย
เออ
ทำหลบมั่งสิแล้ว หลบมั่งสิแล้วอ้อมข้างหลังนี่
เออ
ศอกแทงหลังทีแล้วบ่ทันดอก
บ่ได้กินกูดอก
ไปหยัง
กูก็สิเตะเบงสิแล้ว
เอา โอ้สิลบออกจากศอกแล้วใช่ไหมเตะ
เออ
ใส่เตะขาดีบ่
เออ
บ่ได้กินบ่ได้กิน จังหวะอีแม่ง้างถอยหลังนี่
เออ
ตั้มโขกหัวใส่สีตึงใส่ก้อนแล้วเรียบร้อยหงายหลังลงพุ่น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 
ว้ายบ่ได้อ้าวลืมไป
เอาคัด
คัด
ยัง หัวโขงสิกิ้งไปข้างหลังแล้ว
บ่ได้กินกูดอกกูก็หันไปทางหลังน่ะ
เอาบ่
หันไปจังเสีย
อ๋อได้จะได้ล่ะ
กูก็ค้อนใส่หัวมึงอีกแล้วเลือดสะออกกันแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวข้อใส่หัว ยกจังไหนก่อนจังไหนก่อน
ยกสิแล้ว
บ่ได้บ่ได้แต่ว่าอีแม่ยกเนี่ยบ่ทันตามแล้ว หมอบมาสิแล้วหมอบมาใช่มุดมุดมาสิมุดมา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 สิ มุดมาสิก็ ใส่อ้อมข้างในข้างหลังคือเอา
บ่ได้กินกูดอกกูหลบ
ลบ
หลบคือเก่า
โอ้ยสัตว์สนาโลดสันยอมแพ้แล้วสนาโลดสนาโลด <laughs> พอเลยแล้ว
เป็นได
เป็นได